แดงบาดตา ผ่อนถูกบาดใจ กับรถเก๋งงวดเดือนละ สี่พัน บาทตลอดสัญญา นิสสันอัลเมร่าเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบห้า ผ่อน สี่พัน ตลอดสัญญามา สวัสดีครับนะพ่อกับไอ้เสมรถซิ่งทั้งที มันจะต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปทำมาหากินครับผ่อนถูกๆไปชม นี่คือนิสสันอัลเมร่าโฉมปี สองพันสิบห้า เกียร์ออโต้ ขายราคาเงินสด สองแสนหน่อยๆ จัดไฟแนนซ์ สี่พัน บาทตลอดสัญญาไป ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน สวยๆ ออโต้ แอร์เย็นๆ แดงบาดตา ผ่อนถูกบาดใจ <laughs> โอ้ต้องรีบราคานี้ นะ เก้าหมื่น กิโลเมตร เกียร์ออโต้ แอร์โคตรเย็นกระจกไฟฟ้าจ้ะ โอ้โห มาพร้อมกับแม็กแอนลอย พร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ประดับยนต์อีก โอ้โห ฝาท้าย ไฟท้ายโครเมียม โตสปอร์เทค จะสวยไปไหน นี่คือ นี่คือราคาเงินสดนะพี่น้อง สองแสนกว่าบาท กับค่างวด สี่พัน บาท ตลอดสัญญา โอ้โห รถไม่เคยติดแก๊ส เดี๋ยวพาดู เดี๋ยวดึงดากจังหน่อย
อืม
ดึงดากจังหน่อยนี่
เดี๋ยวจะไม่เชื่อ
เออเดี๋ยวจะไม่เชื่อ
ขายถูก
แรก
ขายถูกกว่าบ้านอื่นเขาจะไม่เชื่อ
เออ ใช่ สวยๆกิ๊บกิ๊บนะคู่มือว่าไปแรงยางอะไร มีครบไม่มีเชียนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ แล้วก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาว่า ขอให้อ้ายรีวิว ราคารถในคลิปหน่อย บางคันอ้ายก็จะบอก บางคันอ้ายก็ไม่ได้บอก ถามว่าอ้ายรู้อยู่แต่อ้ายไม่ได้บอก เพราะว่าอะไรครับ มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย เวลาเราบอกราคารถไปอ่ะ เข้าใจไหม
อืม
คือท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้กับอ้ายหรอก แต่วันนี้ที่อ้ายไม่ได้บอกเป็นบางคัน เพราะอะไร เดี๋ยวนี้อ้ายจะมาบอกให้ฟัง มันมีเหตุและผล อ้ายอยากจะบอกหมดนั่นแหละ สมมุติว่ารถคันนี้ ไอ้เสมขายอยู่ สองแสนสอง สมมุติ สองแสนสอง แล้วลูกค้าที่จะเอามาขายกับอ้าย พอเขาดูคลิปอ้ายอยู่ เขาจะเอาราคาสอง สองแสนหนึ่ง อย่างเงี้ย
อืม
คือเข้าใจไหม เออ แล้วก็เข้ามา เอ้า ทำไมผมเห็นพี่ขายสองแสนสอง ผมขายพี่สักสองแสนหนึ่งไม่ได้เหรอ เออ แล้วผมตีราคาไปแสนเจ็ดแสนแปด เออ คืออย่างเงี้ย แล้วก็มาว่า เอ้า พี่ทำไมขายแพงจังเลย เออ ผมไปทำไมผมขอราคาไม่ได้ ซื้อผมแค่สิบเจ็ดสิบแปดเองเหรอ คืออย่างนี้ครับพี่น้อง การซื้อการขายมันมีกำไร เราไม่ได้ขายทำบุญ นะเพราะฉะนั้นบางทีราคาอ้ายก็สงวนเอาไว้เป็นบางบางบางคลิป ให้พี่น้องอยากจะรู้คันไหน เจ้าจะซื้อเพราะสิบคันบ่
อืม
ให้ inbox เข้ามาอ้ายบอกทุกคนให้ inbox แต่เวลาในคลิปลูกค้าเขาเออกูจะขายรถรุ่นนี้ แล้วมันก็ไม่ได้ราคาตามที่อ้ายมันจะเอาเท่าราคาที่อ้ายขายได้ไงเข้าใจไหม
อืม แม่นครับ
นะเพราะว่าเต็นท์เขาก็ต้องมาซื้อมาจ้างลูกน้อง เสียค่าคอมเซล เสียค่าคนรีวิว เสียค่าน้ำมูกน้ำมัน เสียค่าจัดไฟแนนซ์ดูแลหลังการขายประกันภาษีพรบทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายเออพี่น้องก็เห็นแบบว่านะเห็นไอ้เสมขายสองแสนก็จะเอาแสนเก้าก็จะเป็นซะอย่างนั้นเข้าใจไหมบางทีนี่แหละคือที่ไอ้ที่ไม่ได้บอกราคาเป็นบางคลิป
ค่าช่าง แม่นครับ
ขอให้เข้าใจกันด้วยบางทีอ่าเอามาขายร้านนี้ไม่จบก็ไปอีกร้านหนึ่งร้านข้างๆอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยแล้วแบบคู่แข่งเขาก็จะคู่แข่งเขาก็จะจับทางได้เขาเรียกว่ามันเป็นทางการตลาด แต่มันไม่ได้ปกอ้ายไม่ได้ปกปิด หรือว่าอ้ายไม่อยากจะบอกให้ inbox เข้ามา สอบถามตอบทุกคัน inbox เข้ามาเข้าใจไหมเออบางคนก็มาถามราคาเพื่ออะไรไปเต้นข้างๆเห็นไอ้เสมขายสองแสนเฮ้ยเดี๋ยวกูปรับราคาหน่อยกูขายแสนเก้าแสนแปดก็จะเป็นแค่อย่างนั้นเข้าใจไหม
แข่งกันอีก
เออก็จะเป็นแค่อย่างนั้นอีกอ่าก็เลยแบบว่าเออบางมันก็เลยแบบว่าเออบอกก็ดีนะไม่บอกก็ก็ยังไงอยู่มันอยู่เรื่องนี้มันมันอยู่มาเป็นสิบปีแล้วเข้าใจไหมพี่น้องเข้าใจไอ้เสมไหม
เข้าใจครับพี่
เออบางคนดูคลิปเอาไอ้เสมทำไมวันนั้นผมเห็นพี่อ่าลูกค้ามาขายพี่ซื้อไปแสนแปดทำไมพี่มาขายสองแสนห้า
อืม
เอ๊ะเข้าใจไหม
เข้าใจครับพี่
ผมขอพี่ผมขอพี่ซื้อแสนแปดห้าไม่ได้เหรอมันไม่ได้เข้าใจไหมพนักงานกี่คนกี่คนพนักงาน
ร้อยคน
เงินเดือนเขาเท่าไหร่
อืมล้าน
เออ
ประมาณสี่ล้านห้าล้าน
เออเข้าใจกันด้วยครับพี่น้องนะอ่ะกับนิสสันอาเมร่านะสวยบาดแดงบาดตาผ่อนถูกบาดใจผ่อนสี่พันตลอดสัญญาสองแสนกว่าบาทเอาไว้เอากลัวไว้
อืม
เพราะว่ามันมีทั้งข้อดีและข้อเสียเวลาเราบอกไปใช่ไหมเอออ้าวฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนออกรถศูนย์บาทบัตรประชาชนใบเดียวจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมงประมงทุกอาชีพมหาเสมรถซิ่งผ่อน สี่พัน วิธีการจอง add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งเพียงแค่บัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้นเดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้โอเคเอาแค่นี้พอแล้ว
ครับ
อ้ายเป็นคนไม่ค่อยมักเว้า
ครับ ขนาดเบาๆนะครับอ้าย
แดงบาดตาผ่อนถูกบาดใจผ่อนสี่พันตลอดสัญญา